สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับครัวคุณสุอีกแล้วนะค่ะ มื้อนี้สุสิมาแนะนำเมนูหยังว่าติ ทุกคนก็เรียกร้องมาหลายหลายก็มีเวลามื้อนี้ก็เลยได้เฮ็ดให้เนาะค่ะมีเฮ็ดอีหยังว่าตินี่ค่ะ ซุปบักมี่ค่ะเข้ามาเบิ่งเลยค่ะ สำหรับซุปบักมี่กะ บ่มีหยังง่ายๆการเฮ็ดซุปบักมี่บ่ยากเลยจักหน่อยว่าติการนี้ค่ะ บักมี่เฮากะ ไปเลือก เอาหน่วยที่มันพอมีไนประมาณเนี่ยมันค่อยสิได้หวาน คันนั้นประเภทอัน หำบักมี่น่ะหมู่น้อยๆมันหมู่หำมันน่ะบ่ต้องเอามาเฮ็ดเด้อค่ะมันบ่แซ่บหำบักมี่อ่ะต้องเอาหน่วยประมาณนี้ล่ะเพราะมีไนหวานนี่ล่ะค่ะมันถึงสิแซ่บก็เพราะเฮาปอกเฮาต้มแล้วก็ปอกเปลือกเปื่อยแล้วแม่นบ่ค่ะตอนนี้เลยค่ะเอาลงมาเลยค่ะบักมี่ เอาลงไปค่ะ แกนมันบ่ต้องเอาเด้อค่ะ นี่ค่ะเอาลงไปเลยค่ะ เจ๊ อันอยู่ในโคกนะบ่แม่นเด้อค่ะป่นที่ตำไว้บ่หั่นล่ะไว้เฮ็ดน้ำซุปมัน น้ำผสม โอ้ยเฮ็ดจังได๋ก็บ่ถนัดเพราะว่าใส่มือเนาะค่ะบีมันลงไปโลดเนี่ยมือกะล้างมาสะอาดแล้วล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอาลงไปค่ะบักมี่ นี่ล่ะคนอีสานบ้านเฮาเฮ็ดกินมันต้องถึงไม้ถึงมือหนักไม้หนักมือแล้วมันค่อยสิแซ่บค่ะ ได้แล้วแม่นบ่คะ ตำเลยค่ะบัดนี้เนี่ย ตำบักมี่ให้แหลก เนี่ย เห็นบ่คะ ตำมันไปโลดค่ะบ่ต้องย่านแตกแตกก็ซื้อใหม่ คันฉันตับแตกก็ซื้อสิบ่เป็นหยังดอกย่างแท้ก็ถืออีแม่ด่าเท่าล่ะ <coughs> เห็นบ่คะ ถ้าตำบักมี่ได้แล้วเนี่ยค่ะ อุ้ยหอมบักมี่ เนี่ยค่ะ พอตำบักมี่ได้แล้วแม่นบ่คะบักมี่แหลกแล้วก็มาเบิ่ง สิ่งที่เฮาสิผสมลงไปอันนี้สุกก็ตำไว้แล้วก็คือ ป่นปลาทูน่ะค่ะก็คือจังเฮาเฮ็ดป่นก็คือจังอันเฮาเฮ็ดป่นบ้านเฮาทั่วไปนี่ล่ะก็สิมีหยังว่าติก็สิมีปลาทูน้ำปลาแดกน้ำสต๊อกนี่แหละค่ะน้ำปลาแดก แล้วก็เนื้อปลาทูเฮาก็ป่นใส่พริกพริกป่นลงไปนำเด้อค่ะ ใส่พริกป่นลงไปการใส่พริกป่นลงไปเฮาก็ใส่เพื่อลงไปให้มันเผ็ดแน่เพื่อสิมาผสมกับบักมี่ที่เฮาตำนี่แหละค่ะเห็นบ่คะเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะบ่มีหยังง่ายๆ เนี่ยค่ะ ก็คลุกเข้าไปเห็นบ่คะ พอคลุกเข้าไปแล้วเห็นบ่คะแขนอุ้ยตุ้ย บางนี้ก็เป็นการปรุงรสค่ะบัดที่เนี่ย นี่ค่ะผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ใส่ลงไป ปรุงรสด้วย เกลือนิดหน่อย นี่ค่ะซ้ำนี่แหละค่ะ เห็นบ่คะ นี่ต่อไปกับสิ่งที่ขาดบ่ได้ผักนี่ก็ล้างแล้วเด้อค่ะ ใบหอมค่ะ ผักซีจีน นี่ค่ะ ลงไป ผักชีจีน สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ยผักอีออมค่ะ หอมผักอีออมเนี่ยค่ะเอาลงไปเลยค่ะแซ่บสุดกับซีเมนย้อนผักอีออมนี่แหละค่ะ เอาลงไปค่ะ มากหลายกับไส้หลายมากหน่อยกับไส้หน่อย นี่ค่ะเรียบร้อย เห็นปะคะ โอ้ยหรือว่าจานมากะทีละจานนี่แหละค่ะบัดที่นี่ เห็นปะคะ เดี๋ยวนะค่ะซิมรสจังหน่อยก่อนเพราะคลุกเข้าค่ะกันแล้วมันจะเป็นยังไง เป๊ะ รสชาติเป๊ะทั้งคนเฮ็ดค่ะ <laughs> แซ่บอีหลีต้องเลือกบะหมี่ให้ได้ขนาดเด้อค่ะเอาพอดีมีไนหวานขันหำบะหมี่น่ะจังได๋ก็ซุปบ่แซ่บแน่นอนค่ะบ่แม่นหำคนหรือว่าหำผู้บ่าว <laughs> ค่ะเห็นบ่คะง่ายๆบ่มีหยังเรียบร้อยค่ะ ตักได้จานเลยค่ะแบบที่เนี่ย เนาะ ประมาณนี้ก็เนาะ นี่ค่ะ ต่อไปกะ ซิมเบิงกับข้าวเหนียวผักข้างเคียงเนี่ยผักที่มากินกับก็แล้วแต่เฮาสิหาได้แถวบ้านมื้อนี้มีผักกระถินเนาะ ขอซิมจะค้ำก่อนนะค่ะ ซุปบักมี่ ผักกระถินแก่ๆ เข้ากันคักค่ะแซ่บค่ะนี่แหละค่ะเมนูมื้อนี้ซุปบักมี่บ่มีหยังค่ะง่ายๆแซ่บพร้อมขอบคุณชุดสวยๆนี่ค่ะทั้งเสื้อทั้งเครื่องประดับจากแฟนเพจ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ <laughs> กินต่อ